เชื่อหรือไม่ ตัวเลขเหล่านี้ คือกุญแจที่จะไขปริศนาไปสู่กุญแจกว่าพันล้านดอกบนโลกใบนี้ครับ
ลองสังเกตกุญแจดีๆสิคะว่า เราเห็นอะไรบ้าง 1. ร่อง 2. รอยหยัก ทั้งสองอย่างนี้แหละค่ะทำให้กุญแจบนโลกไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
ร่องและเขี้ยวของกุญแจแต่ละดอกเกิดจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ครับ ลูกกุญแจโดยทั่วไป จะต้องมีเขี้ยวตั้งแต่ 4 หลักขึ้นไป โดยนับกันอย่างนี้ครับ 1 2 3 4 5 ทีนี้เรามาไขความลับของกุญแจกัน นี่คือภาพภายในไส้กุญแจ จะเห็นว่ามีร่อง ในแต่ละร่องจะมีหมุดสลักที่มีความยาวไม่เท่ากันใส่ไว้ ทางด้านบนมีลูกเลื่อนติดสปริงทำหน้าที่กดหมุดสลักไว้ทำให้เกิดการติดขัด แต่เมื่อสอดลูกกุญแจเข้าไปจนสุด เขี้ยวกุญแจจะยกหมุดสลักทุกอันขึ้นมาวางอยู่บนร่องเขี้ยวทำให้หมุดสลักเรียงเป็นแนวเดียวกันตรงรอยต่อพอดีทำให้บิดหมุนไปได้ครับ ส่วนตัวเลขนั้นจะเข้ามาเกี่ยวข้องในการบวกลบคูณหารทำให้เกิดเป็นลูกกุญแจที่ไม่ซ้ำกัน โดยแต่ละบริษัทจะมีสูตรคำนวณที่ต่างกันไปครับ เช่นถ้าสมมติให้กุญแจกับไส้กุญแจมีค่ารวมกันเท่ากับ 10 สมมุติว่าเขี้ยวหลักแรกคือเลข 5 หมุดสลักในไส้กุญแจก็จะเท่ากับ 5 ถ้าเขี้ยวหลักที่ 2 คือ 1 หมุดสลักในไส้กุญแจจะเท่ากับ 9 และเมื่อเขี้ยวกุญแจสัมพันธ์กับหมุดสลักภายในไส้กุญแจ เราก็จะสามารถไขกุญแจได้ครับ
โอ้โห นี่แค่หลักการคำนวณเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆ แล้วการทำงานของกุญแจมันมีกลไกสลับซับซ้อนมากกว่านี้อีก แต่ถ้าเราเปิดเผยหมด อ๋อ อาจจะเสร็จโจรก็ได้นะคะ งั้นเอาเป็นว่าเรารู้หลักการเบื้องต้นแล้ว ไอชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าการผลิตกุญแจเนี่ยเขาทำกันยังไง งั้นเราตามพี่ตัวไปดูการผลิตกุญแจที่ประเทศอังกฤษดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับน้องอาย แต่ก่อนอื่นรู้กันไหมครับว่ากุญแจนี้เขามีใช้กันมากว่า 4,000 ปีแล้ว โดยชาวอียิปต์โบราณ เป็นกุญแจไม้ที่ใช้หมุดสลักเป็นกลไกในการล็อกประตู เมื่อต้องการที่จะเปิดประตูก็ต้องใช้ไม้ที่ทำมาโดยเฉพาะ สอดเข้าไปแล้วยกดันหมุดสลักขึ้น เท่านี้ก็สามารถที่จะเลื่อนท่อนไม้ที่ขัดประตูออกได้ น่าทึ่งไหมล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปดูการผลิตกุญแจกันแล้ว ผมขอพาทุกท่านไปที่เมืองเวลเลนฮอลล์ประเทศอังกฤษ ซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งของโรงงานแอสซาแอปลอยที่ผลิตกุญแจมาแล้วเกือบ 200 ปี ภายในโรงงานแห่งนี้มีเครื่องจักรที่มีกลไกแปลกๆมากมายหลายรูปแบบที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อพัฒนาการผลิตกุญแจครับ ทีนี้ลองไปดูภายในกุญแจกันดีกว่าครับว่าจะซับซ้อนสักแค่ไหน ภายในกุญแจจะมีไส้โลหะทรงกระบอกที่มีหมุดสลักความยาวไม่เท่ากันใส่เอาไว้ เมื่อสอดลูกกุญแจที่คู่กันเข้าไปหมุดสลักก็จะเคลื่อนมาอยู่ระดับเดียวกันทำให้ไส้กุญแจสามารถบิดหมุนไปได้ แต่ถ้าใช้ลูกกุญแจผิดดอกกลไกก็จะติดขัดต่อให้ไขยังไงก็ไม่มีทางไขได้แน่นอนครับ ส่วนวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการทำกุญแจนั้นทำมาจากสังกะสี สังกะสีจะถูกหลอมด้วยความร้อนประมาณ 420 องศาเซลเซียสแล้วนำมาขึ้นรูป ส่วนตัวไส้กุญแจและหมุดสลักที่ต้องมีการเคลื่อนที่นั้นจะทำด้วยโลหะที่อ่อนกว่านั่นก็คือทองเหลืองครับ เส้นขดลวดทองเหลืองจะถูกตัดให้เป็นแท่งสั้นๆแล้วก็ฉีดน้ำมันลงไป น้ำมันนี้จะช่วยหล่อลื่นให้หมุดสลักมีการเคลื่อนที่ที่ดีขึ้น ตอนนี้ก็ได้หมุดสลักทองเหลืองขนาดต่างๆกันแล้วครับ ส่วนของไส้กุญแจนั้นก็จะถูกนำมากลึงและตัดแต่งให้ได้ตามแบบภายในเครื่องนี้ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าการทำงานของเครื่องนี้ช่างดูสับสนวุ่นวายเสียเหลือเกิน แต่ว่าความจริงแล้วนะครับ นี่เป็นกระบวนการที่มีความละเอียดและพิถีพิถันสูงมาก เพราะว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็สามารถส่งผลถึงความไม่ปลอดภัยของกุญแจชิ้นนั้นๆได้เลยทีเดียวครับ ชิ้นส่วนต่างๆของกุญแจที่ผลิตเสร็จแล้วก็จะเดินทางมายังแผนกประกอบ โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญประกอบทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ซึ่งดูๆไปแล้วทุกชิ้นก็แทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ถึงยังไงก็ต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอน นั่นก็คือลูกกุญแจครับ ลูกกุญแจแต่ละดอกนั้นจะแตกต่างกันที่ร่องกับเขี้ยว โดยความแตกต่างนั้นก็เกิดจากการสุ่มเลือกของคอมพิวเตอร์ ให้มีความสูงต่ำของฟันกุญแจไม่ซ้ำกัน เมื่อได้ลูกกุญแจแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการทำไส้กุญแจที่เข้าคู่กัน เรื่องนี้จะจดจำลักษณะของลูกกุญแจแต่ละดอก และใช้เวลาเพียงไม่ถึง 4 วินาที เครื่องก็จะนำหมุดสลักทองเหลืองที่มีขนาดพอดีกันมาหยอดลงในไส้กุญแจ ถึงตรงนี้ลูกกุญแจกับไส้กุญแจก็จะเคียงคู่อยู่ด้วยกันไปตลอดการใช้งานแล้วล่ะครับ
กุญแจที่ผลิตขึ้นมานั้นนะคะ มีลักษณะแตกต่างกันไปค่ะ แล้วแต่ประเภทของการใช้งาน อันนี้กุญแจรถ อันนี้ กุญแจบ้าน อ๋อ อันนี้กุญแจลิ้นชัก
ลองทายดูกันนะครับว่า กุญแจแบบไหน เสี่ยงต่อการงัดแงะแกะขโมยได้ง่ายที่สุด คำตอบคือ กุญแจบ้านครับ เพราะอะไรไปฟังคำตอบกันเลยครับ
ด่านแรกการเข้าบ้านเนี่ยคือประตูรั้ว แล้วประตูรั้วเนี่ยเขาจะใช้กุญแจเขาควายกัน ซึ่งกุญแจเขาควายเนี่ยก็มีความละเอียดที่ค่อนข้างจะต่ำเพราะว่ามีแค่2พิน ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีประมาณสัก 5-6 ดอกที่มีลักษณะคล้ายๆกันน่ะไขก็จะออกแล้ว ฉะนั้นก็จะคือเขาจะเข้าไปได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องไปปีนรั้วเลยครับ
ถ้าใครมีกุญแจบ้านหน้าตาอย่างนี้ ก็ต้องรีบเปลี่ยนนะคะ ไม่อย่างนั้นจะตื่นขึ้นมากลางดึกเจอกับเพื่อนบ้านที่ไม่รู้จักก็ได้ค่ะ